ชื่ออะไรคะ
ชื่อแก๊ปครับผม ชื่อจริงวัชรพงษ์ นาดีศรีสุขครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 22 ปีครับผม
จบจากที่ไหนคะ
จบจากโรงเรียนบ้านดุงวิทยาครับผม อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ
เรียนคณะวิชาอะไรคะ
เรียนคณะครุศาสตร์ครับ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาครับผม
คิดยังไงคะถึงมาเรียนสาขานี้
มันก็เลือกไม่ได้ครับ <laughs> ที่จะเรียนสาขานี้ สอบติดก็คือเลือกเอาเลยครับผม
อ๋อ งานอดิเรกทำอะไรคะ
งานอดิเรกก็คือถ่ายรูปครับผม
อืม แล้วไม่ชอบวิชาอะไรคะ
วิชาที่ไม่ชอบก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยครับผม
เป็นคนนิสัยยังไงคะ
นิสัยส่วนตัวก็เป็นคนใจร้อนนะ แต่ว่ามันจะไม่แสดงออกให้ใครได้รู้ว่าเราใจร้อนครับ
มีวิธียังไงคะ
วิธีเหรอ ก็อยู่ตัวคนเดียว เงียบ
อืมสถานะตอนนี้ค่ะ
ๆสถานะโสดครับผม
อืม แล้วคิดว่าในอนาคตเราอยากเป็นครูต่อไปไหมหรือว่าอยากมีงานอื่นเข้ามา
อันนี้ก็แล้วแต่บริบทครับผม ถ้าสอบติดบรรจุได้ก็จะเป็นครูครับ แต่ถ้ายังสอบไม่ได้เราก็ต้องหางานรองรับก่อนครับผม ก่อนที่จะเป็นครูครับผม
เคยคิดไหมว่าอยากเรียนสาขาอื่นที่ไม่ใช่สาขานี้
ก็เคยคิดนะครับว่าจะเรียนวิศวะแต่เผอิญสอบไม่ติดกับเขาครับ
แล้วเป็นคนที่ไหนคะ
อ๋อเป็นคนบ้านดุงครับผม ตั้งแต่กำเนิดเลยครับ
แล้วชอบศิลปินคนไหนคะ
ก็ศิลปินนี้ก็เยอะครับผม แต่มันยังไงล่ะส่วนมากก็ฟังแต่เพลงไม่ได้ฟิกว่าต้องเป็นใครเป็นใครครับผม
สิ่งที่ไม่ชอบในชีวิตคืออะไรคะ
สิ่งที่ไม่ชอบก็คือพวกการโกหก การรอคอยอะไรสักอย่างก็ไม่ค่อยชอบครับผม
แล้วในความคิดเราเราคิดว่าคนแบบไหนที่คิดที่เป็นที่ควรเหมาะคำว่าใช้คำว่าคนดี
อืมคำถามนี้คนดีใช่ไหม ก็ไม่รู้ครับแล้วแต่ความคิดใครครับแต่ผมไม่อยากตอบข้อนี้ครับ
โอเคคติประจำใจของเราค่ะ
ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับผม ไม่ต้องหวังพึ่งวันต่อไปว่าจะทำอะไร อันนี้ผมก็อยากฝากให้เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆครับผม ถ้าเรามีแรงบันดาลใจอะไรสักอย่าง แล้วก็ทำให้ถึงฝันนะครับผม อย่าท้อนะครับผม ท้อได้แต่อย่าอะไร แต่อย่าถอยนะครับผม ครับ